ถึงเวลาพลซุ่มยิงเอลสุเลนกลางแจ้งเกิด ไม่ได้เลนกลางนะครับ อันนี้คือผมสลับกับเพื่อนแล้วนะ โซโล่นะครับ เกมนี้บอกเพื่อนแล้วว่าสลับเลนนะอขอ carry เพื่อนบอกว่าโอเค ผมก็เลยเลือกเอลสุมานะครับ เลนตรงนี้มันคือแบบเออผมได้เลนกลางเกมนี้ก็เลยขอสลับนะครับ แต่ว่าแผ่นนี้เอลสุปรับใหม่โคตรแรงโคตรโกงผมพูดตรงๆ ไปดูในเกมเนี่ยครับผมโม้ ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ แต่แต่มันแรงจริงนะเว้ย ใครไม่เชื่อลองไปเล่นดู แต่ว่าฝีมือต้องดี เอลสุก็คือเอลสุ แต่ว่าแผ่นนี้มันแรงขึ้น ผมจับเอลสุ win ร้อย ยังไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนะครับ จากใจอดีตเม็ดส้ม หลายๆคนยังไม่รู้ สมัยเมื่อห้าปีที่แล้วอ่ะ ผมคือเม็ดส้มเก่า ผมขึ้นเอลสุเม็ดส้มคนแรกของประเทศไทยนะครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อ พูดไปนะฮะผมโม แหกตาดูเลย งองงองลาดคมคม ผมบอกแล้วผมคือเม็ดส้มเก่า แมปมืดยังซูมลาดคีปโดนนะครับผมเมื่อกี้ บอกเลยว่าสองตัวนี้ก็ผมไม่อยู่ ลาดคมคมโหมันบังว่ะมันบังว่ะจับตาจับตา เฮ้ย กูซวยแล้ว เพื่อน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 ช่วยกูเออ โอ้ กูอยากเอาเสียงในหัวออกไปว่ะตอนเนี้ยกูฟิกเข้าไปเพื่ออะไรวะ แบบพยายามซูมลาด creep ก่อนนะครับแบบอย่าให้ creep มันเลือดเต็มเข้าป้อมไม่งั้นเราจะโดนคือมันจะการยากอะ แต่เวลามันฟรีเวลาพวกคาเฟ่หรือว่าแอนเน็ตมันเข้ามาเออจะตีป้อมอะไรเงี้ยครับพยายามซูมเคลียร์ creep ก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยมันยืนสองตัวตลอดลมเราเพิ่งมา mage เพิ่งมาเห็นนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เอ่อ carry ที่ผมเล่นแล้วผมยืนคนเดียวได้สบาย roam ไม่ต้องมาเลี้ยงผมก็ได้นะถ้าผมเล่นเอลสูนะ ยืนเลยคนเดียวชิวๆจากใจเม็ดส้มเก่านะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ยังไม่กดติดตามยังไม่กดแชร์ฝากกดให้ด้วยนะครับใครกดขอให้ร่ำขอให้รวย กดปุ๊บได้เมียปั๊บ ใครยังไม่มีเมียยังไม่มีแฟนรีบกดไลค์กดติดตามช่องผมเลย ดูดูดู ไม่อยากจะโม้ เฮ้ยโอ้โหล็อกล็อกผิดตัวล็อกผิดตัวปล่อยกูเพื่อนปล่อยกูเลย เฮ้ชวด อ้ำ แรงนะครับผมเอลสู patch นี้แรงนะ แบนได้แบนนะครับ เจอเอลสูคนอื่นอาจจะคิดว่าไม่เก่ง แต่ถ้าเจอเอลสูผมนี่คือพูดตรงๆเขาหัวคมๆเฮ้ย เนี่ยป่ามันไม่มาช่วยผมตีป้อมกลางก่อนวะโอ้มันหิวคีบว่ะไม่งั้นได้กลางไปแล้วนะครับ เสียดายวะ เบื่อวะ solo rank เดี๋ยวนี้ เจอแต่พวกมึน กูก็มึนเหมือนกัน <laughs> เคลียร์คลิปก่อนเว้ย แต่สนุกนะผมว่าแผ่นนี้เอลสูเล่นสนุกมากเว้ย เฮ้ย แต่เกมนี้เราเจออ้อย นะครับอย่าให้มันเข้าถึงตัวเด็ดขาด เกมนี้ตัวแก้ทางเรามีหลายตัวแอนเนตทำให้เราเล่นยากอ้อยเนี่ยถึงตัวผมตายแน่ แล้วก็มันมีตัวแบบเป็น mage ระยะไอตัวเนี้ยโกวิล่าเนี่ยโคตรน่ารำคาญนะครับ มันทำให้เรายืนซูมยากนะเวลาเจอไอตัวพวกเนี้ยที่มันเป็น mage ระยะ โอ้ เฮ้ยเม็ดส้มเมาได้ไงวะ เป็นเรื่องธรรมดาครับ คนเราผิดพลาดกันได้ อ้าวอัตติหมดแล้วซวยดิ เป้งโอ้ โอ้ โดนนะแต่มันไม่โดนแอนเนตไง ผมว่าเจมเขาแอบ buff เกิดเวลาเปล่าวะทำไมรู้สึกว่า skill มันแรงขึ้นวะ คือวันแรกที่ผมเจออะ skill มันไม่ได้แรงขนาดนี้นะ คือผมเล่นฟอร์เรนอะโดน skill มันชุดเดียวตายอะขนาดกูมีทอยด้วย เฮ้ย โอ้ คลิปโทรศัพท์โก ป้ง ป้ง อุ้ยโอ้โหคาเฟ่มาบังเออ หูเมื่อกี้ถ้าคาเฟ่มันไม่มาบังนะเมื่อกี้เน็ตตุย เออคีร่าคีร่าช่วยกูก่อนเว้ยคีร่าโอ้คีร่าไปกลางกลาง ไม่เป็นไรครับ ห้ามเสียห้ามเสียดินแดน รักษารักษาป้อมสุดชีวิต เอกราชไทยเฮ้ย โอ้ กูว่าน่าจะปล่อยวะเพื่อน ค่อยมาตีมันคืน เจอกูแน่ คือเราโดน skill หนึ่งแอนเนตต่อเรื่อยๆเนี่ยก็เจ็บเหมือนกันนะแบบพยายามอย่าไปยืนซูมแล้วก็ให้มัน skill หนึ่งโดนบ่อยๆนะครับเราจะโดนกด ดูดิ แบนได้แบน โป้ง หัวแตก โอ้โหตัวเหี้ยอะไรครับเนี่ย ลูกมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยว่ะ เฮียชัว ก่อนกลับขอสักตัว มันว่ะเอลสูแผ่นเนี้ย เว้ย เฮ้ยเพื่อนกูได้หนึ่งนัด ฝากด้วย หายหมดแล้ว อุ้ย มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่ สวย ผมยังไม่เข้าใจ skill เซเนเทียเลย patch เนี้ยยังไม่ได้ลองเลย ตีป้อมไม่ตีป้อมไม่เพื่อน คือ roam ไม่ต้องเลี้ยงผมอะเวลาผมเล่น carry solo rank เนี่ยผมไม่ค่อยพึ่งเพื่อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันมันต้องพึ่งตัวเองอะถ้า solo rank อะ อย่าไปหวังพึ่งเพื่อนนะครับ โอ้ เคลียร์ creep ก่อนด้วยเพื่อน ลูกสมุนมันเยอะว่ะสงสัยเป็นลูกน้องไอ้ฮุนเซน มันเจอผมแน่ อือเอาไปหนึ่งนัด น่าจะเป็นทหารมันอะโอ้ยเกือบตุยเกือบตุย ซูมทีดุ้งเฮือกแต่ละนัดนี่คือ โดนทีมีเจ็บ นะครับ ครึ่งหลอดขั้นต่ำ คาเฟ่หัวแตก เข้าหัวหนึ่งนัด แต่ผมพยายามซูมตัดไอ้พวก mage พวก carry ฝั่งมันนะให้มันเข้า fight ไม่ได้นะครับตัดตัวสำคัญนะที่เป็นเป็น damage หลักๆอ่ะ เข้าหัว เอาเรื่องวะ จังหวะยิงป้อมเราควรเดินมายิงป้อมนะครับผมไม่ใช่ยืนซูมโง่ๆนะ เล่นเอลสูอย่าให้เขาด่าเราได้ว่าไอ้เหี้ยมึงจะซูมอย่างเดียวเลยเหรอวะ จังหวะไหนที่ควรซูมก็ซูมจังหวะไหนที่ไม่ควรซูมก็ไม่ต้องซูมโอ้โหสกัดเก้าคิวแต่มันเปิดไมค์นะ มันพูดอะไรของมันวะ เปิดลำโพงก่อนดิ
ตายนะตายนะหมัดเดียวนะอ้อยนะอย่าแหลมนะ
ยีดยีดมึงไม่พิมพ์มึงไม่พิมพ์บอกมันว่าเพื่อนมันจะได้รู้ตัว
ไม่นะหมัดเดียวตายสองเลยเมื่อกี้
ยีดเคมันโม้จัดอ่ะ กูว่ากูโม้แหละสกัดแม่งโม้กูอีก
เอานะเอานะเอานะเดี๋ยวรอมาแป๊บนึงกูแสกูแสคาเฟ่คาเฟ่นะ
เอาเลยเพื่อนกูรอรัดอยู่
หายไปน้อง กูกูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ย
<laughs>
เฮียบอกไม่มี โอ้กูได้สองตัวเลยวะ
บอกมาช้าเกินเมื่อกี้ไม่งั้นสกัดมันรอดแหละ ปั๊มคิวไว้เพื่อนใจเย็นปั๊มคิวก่อน
โดนไอ้นี่โดนเมนรักษาไม่ไปไม่ไปไหนไม่ได้ ปั๊มคิวเหี้ยอะไรเพื่อนเดี๋ยวมึงก็โดนสวนแพ้หรอกไอ้เหี้ยปั๊มคิวจบได้จบน้องอย่าปั๊มคิวน้อง
<laughs> เมื่อกี้มึงเรียกกูเพี้ยนรอบนี้มึงเรียกกูน้องสรุปกูเป็นเพี้ยนหรือว่ากูเป็นน้องวะเพี้ยน
แพ้มามีหัวร้อนกูบอกเลยเกมนำมามีแพ้หัวร้อนแน่นอน ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
สำเนียงแบบนี้คนคนอีสานชัวร์ อืมน่าจะคนบ้านเดียวกันแหละ อะไรไว้เพี้ยน
ไอ้ที่สุดท้ายออกหมัดเขียวดีกว่าวะ เฮ้ยไอ้สมุดเขียวสมุดเขียวเอาเร่งๆไป
เย็ดเค จะหมุดเขียวเอาแรงๆเลยนี่ภาคอีสานเลยครับเนี่ย
เขียว เอ้ยกดเจ๋งอ่ะอันไหนวะลูก
เอาสามทางก่อนเพื่อความชัวร์ ถ้าจะปั๊มคิวต้องได้สามทาง
อ๋อไม่เอาไม่เอาเอาของเวทเอาของเวทดีกว่า
ผมผมจะพยายามไม่จบนะเพราะว่า
เอาแบบหมัดเดียวหมัดเดียวหลับ
ถ้าผมจบเนี่ยผมจะไม่ได้สองดาวเว้ยเดี๋ยวไอ้สกัดมันได้เหรียญทอง เกมนี้เราจะยื้อให้สกัดมันตายเยอะเดี๋ยวมันจะไม่ได้เหรียญเหงือ
เอานะเอานะเอานะลิงนะลิงนะ
อันนี้คือเป็นความคิดผมนะถือว่าผมไม่ได้พูดออกไปนะครับ
สกัดรู้พิกัดคุณแล้วสกัดรู้พิกัดคุณแล้ว
ยีดเค เข้าเลยเพื่อนสกัดกูเชื่อว่ามึงโหดเอาไปเลย
พี่มาแล้วน้องพี่หางไหมน้อง
หุ้ย
สามสองหนึ่งไปเอาอีนี่ก็ได้โอ้ยเหี้ยแกมากูโดนผลักวะ
<laughs>
โอ้ยเหี้ยไม่ตายเลยสวยสวยสวย
แตก
มาแล้วเจ็บมาแล้ว
เป้าฮะ
สวยหมดหมด
โหคาเฟ่มันใส่ผมสุดเอาเลยเพื่อน
คาเฟ่จะตาย
โอ้โหเมื่อกี้ผมซูมอ้อยแมทมืดอ่ะโดน
สวยจบเลยจบเลย ทีนี้กากทีนี้กากทีนี้กากดูได้ดูได้
บอกแล้วผมคือเมนเม็ดส้มเก่า <laughs>
ไอ้เหี้ยมันกลับไปกันได้นะ
โอ้โห
มันกลับไปกันได้นะให้โอกาสมันหน่อยวะ
คาเฟ่คอร์ดคิว อืม <laughs>
แจกหวยเลยเนาะพี่จะเอาสองดาวให้กูไปแจกมึงดูดิกูจะเอาสองดาวทั้งไหน
กูทำให้มึงไม่ได้สองดาว
อ่ามีเรียบร้อยเสร็จกูแล้วกูไม่ต้องล้างมัน
เฮ้ยแล้วเพื่อนกูไม่รัดกูไม่รัดเว้ย
โบ๊ะ
สวยสวยสวย เฮ้ยเออ โอ้
โบ๊ะเดียวกูขอแค่โบ๊ะเดียวอ่ะ
แก้แค้นให้กูด้วยเพื่อน
โบ๊ะเดียวอ่ะ กูไปไม่ถึงกูไปไม่ถึงเกม
กูโดนตันเมื่อกี้ โอ้ผมโดนผมโดนอันติ
มาแล้วเกมเหลือมึงคนเดียวแล้วเกม
แอนเนตเว้ยไม่งั้นผมฆ่ามันได้แล้วคาเฟ่โอ้โหแล้วทีม
นี่ไงปั๊มคิวไอ้เหี้ยปั๊มคิว ปั๊มคิวโดนสวนเลยไงปั๊มคิว
<laughs> มันคอสคิวสองรอบไอ้เหี้ยคาเฟ่เกิดซวยแล้ว น่าเอาดาร์กก่อนวะ
มันเอาดักมันเอาดัก
มันไม่เกี่ยวเว้ย
เหี้ยกูว่าแพ้ว่ะปั๊มคิวไอ้เหี้ย
<laughs>
ปั๊มคิวไงไอ้เหี้ยปั๊มคิว ดักกี่วะดักกี่บ้างไม่เป็นไร
ไหวเว้ยไหวเว้ย เกมไม่ได้ตึงๆมึงกลัวเหรอวะ ไม่มีเอลสูโนหนึ่งอยู่มันจะไปกลัวอะไรวะ
โอ้เลือดกูหมื่นหกว่ะ
เกมมันจะได้ตึงๆครับ
ดาเมจเวท
อืมเดี๋ยวคนดูคนดูไม่ชอบ
ห้าร้อยไอ้เหี้ยหกร้อย
คนดูชอบเกมตึงผมจัดให้เลย
โอ้ถอยนะถอยนะถอยนะ
เบ่ง เข้าหัวหนึ่งนัด ฝันดีเพื่อนหุ้ย
เกณฑ์เรียกไหมนี่เรียกนะเรียกนะกูอยู่ล่าง
ไม่แตกนิดเดียว มาดิ เข้าหัวคมๆยิงยิงยิง
โอ้เรียกบอกไม่เรียกปะ
อ้าวพุ่งมาหาพ่อเธอหรือ มีบับดาแล้วคิดว่ามึงเก่งมากเหรอวะโดนกูนัดเดียวคมๆและแผ่นนี้บอกเลยว่าเอลสุยิงโคตรแรงนะครับ
เห็นนะเห็นนะกูเองกูเองถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวพี่หมดเดียวพอ โบ๊ะ
สกัดมาว่าเอาเลยเพื่อนเอาเลยเว้ย
โดนคาเฟ่คาเฟ่ซอยฟรี
สกัดกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่เพื่อนกูช่วยอยู่
โอ้โหยี่คาเฟ่ซอยฟรี
ล้อล้อสกัดไปตาย
กันได้ก่อนกันได้ก่อน
แบบ มันไม่ได้เหรียญทองแล้ว
แม่งกูไปต่อยเมย์ใช่ไหมไม่เกี่ยหมดแล้ว หางหมัดไม่ทัน
เฮ้ย
กวิเจเกิดกวิ โอ้โหตาย
ตายกูแก้ให้เพื่อนกูแก้ให้
ตายตายกวิตายแล้ว ไหวแล้วไหวแล้วไอ้นี่กระจอกกระจอกกระจอกบอกเก่งนี่นะ
<laughs> กระจอกบอกเก่งเย็ดเค
จบแล้วจบแล้ว
กูแก้ให้แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
วิ่งเลยวิ่งแล้วก็เรียกเรียกเลยอันตีเรียกเดี๋ยวคีบคีบวับไป
เย็ดเคมันมาด้วยกันปะวะ แต่มันเปิดไมค์ทั้งทีมนะไม่มีใครเปิดไมค์คุยกับมันเลยว่ะโอ้ ผมอัดคลิปอยู่ด้วยไง
อะไรก็ถอยไม่ได้กูไป
หวังว่าเขาจะมาเห็นคลิปนี้นะถ้าเขาดูช่องผมอยู่
ไม่ได้ก็ไม่ได้เล่นต่อ
ผมผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ <coughs>
โอ้ยกูตาย ไม่รอดดี
เบ้ง ค่อยๆเล่นเว้ยเกมนี้ต้องได้ dark
ไปเกียร์ล่างคนนี้เกียร์ล่างคนนี้
ผมว่า ยังดีนะที่เกมนี้เราได้สามทางเว้ยไม่งั้นลำบากแน่
เราแล้วสมุดเขียวเหี้ยบอกบอกบอกเกิดดีกว่า
ต้องฆ่าคาเฟ่ให้ได้อะ โฟกัสเลยคาเฟ่ถ้าฆ่าคาเฟ่ได้จบได้ เพราะว่าทีมเราอะตัวโถมมันสองตัวเว้ย สกัดคีล่าแล้วผมซูมอีกทียังไงก็ไม่รอดถ้าไม่ถ้ามันไม่มีตัวกัน เบ่ง ซูมก็ได้ครับตอนนี้โดนใครโดนใครก่อนก็ได้อืม ตัดเลือดไปก่อน
เข้าคาเฟ่อยู่เข้าคาเฟ่อยู่คาเฟ่ตายคาเฟ่ตาย
อุ้ย
คาเฟ่ตายแล้วจบแล้วเกมมันจบแล้วเกมมันจบแล้วไอ้นี่เสียเกิดเสียเกิด
เอาเรื่องว่ะ
มันตีแล้วเยอะ
ยิง ยิง
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยิง ไม่ต้องซูมก็ได้ครับตอนนี้ยิงธรรมดาโคตรแรงอ่ะ
ได้เขียวแล้วโอ้โหเขียวมาแล้ว
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไอ้ไอ้ลูกสมุนเขมรก่อนดิ
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลนะ
เห็นแล้วมันขัดหูขัดตาว่ะพวกเขมรเนี่ย
ผมกูเดินข้างหน้าไอ้ข้างหลัง ไม่ทันนี่ บอกไม่ทันเอาไปแล้วไม่ลงแล้ว
เฮ้ย ยกหลบคมคมหูย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ เฮ้ยอันนี้ละ
รีเฟกวัยรุ่น โคตรเร็วโคตรเร็ว
ไปเที่ยวดีกว่าไอ้ออกโคตรเจ๋งเลย
dark เพื่อน dark dark ก่อนเพื่อน เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อน
เอาดักเลยเอาดักเลยมันตายไวไวกูดักเองเอาดักเลยเอาดัก
เนี่ยอันนี้คือเวลาเก่งเอลสูเลย
ผมมันอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยไม่กล้าเข้า
ยืนซูมล็อกเป้าหมายเป่ง
เดี๋ยวต้องเอาตัวยิงฟรีไอ้เหี้ยเข้าไปสุด
คาเฟ่ครึ่งหลอดเพื่อน เป่งหูยไม่ตาย
เอาดิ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 ตามดิ
เฮ้ย ปั๊มปั๊มคิวปั๊มคิวปั๊มคิว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แตก
มีรถคิวมีรถคิว
คาเฟ่จะแตก โอ
ออกรถ้คิวแล้วออกอะไรต่อวะ
ยเต็มหัวคาเฟ่
เฮ้ยออกนี้แล้วต่อนี้แล้วต่อ
ตับของหมดตัว เพื่อนเพื่อนจุ๊โอ้
เดี๋ยวไม่ได้วะเยอะ
สวยแล้วไอ้เหี้ยคาเฟ่อีกแล้ว
เอาไม่ถึง
โอ้
เวียนต่อยเวียนต่อย เฮ้ยจะตายจะตาย
โอ้ ผมจะได้เหรียญทองป่าวะไอ้เหี้ยกูตายห้าแล้วเนี่ย
โอ้ยใส่กลัวโอ้ยใส่กลัว
<laughs> เฮ้ยฆ่ามันเลยอ้อยเฮ้ยผมพูดพูดเล่นไม่ใช่ไม่ใช่สกัดสู้ๆอ้อยฆ่าเลยอ้อยฆ่ามัน
เกือบไปเยอะไม่ตายก็เกือบอ่ะ มันเอาสูตรมาเอาสูตรมากูตายวะ
สกัดแล้วรอดเพื่อนสู้สู้สู้เออ
กูตายวะ โอ้ยเยอะ
สวยเพื่อนอ้อยสวย <laughs>
หายละ
ไม่เหรียญทองแน่เจ็บ
เลือดไม่เด้ง
<laughs> ตายไปเจ็ดตัว
เลือดไม่เด้งไอ้เหี้ยเลือดไม่เด้งจบแล้วไม่ได้แล้วเหรียญทองกูตายไปเจ็ดแล้ว โอ้ยอยู่กูโอ้ยอยู่กู
ดักเพื่อนดัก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 
กูใส่แม่งกูขอแก้มือหน่อยเมื่อกี้กูไม่มีเลือดเฉยๆหรอก มาดิมาดิ
<laughs> ระวังระวังโดนซ้อนนะเว้ยเหี้ย
อันตีแล้วโอ้ยอันตีแล้ว อันนี้ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยมาแบบนี้ไม่ใช่
เอ้ยแต่มันเล่นดีนะสกัดมันเล่นดีนะครับ
มาแบบนี้ไม่ใช่ละ
เฮ้ยโห ดักดักไว้เพื่อนห้ามพลาดนะเว้ยเสียดักรอบนี้โอกาสแพ้มีนะครับ ดักก่อนเว้ยใจเย็นโอ้โหแล้วทีมผมมันไฟกันแล้วว่ะไม่รอพระเอกก่อนวะ
เฮ้ยตายตายตาย เม็ดไม่เกิด
เว้ยโกเวล่าตาย
คาเฟ่คาเฟ่เจ็บ
โอ้โหแล้วป่าตายและคาเฟ่เอาสวยดิงี้
ไปไปไปบอบอสวย
กูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเว้ย
รอด้วยรอด้วย
เป่งเป่ง เป่ง
ไปเกิดดอกรถคิวต่อ
เป่ง เป่งเป่งยิงฟรียิงฟรีมันตายเกิด ขอนัดเดียวโป้งเฮ้ย
ตายหมดทีมกูตายหมด
โอ้โหไม่เกิดสามรอบไอ้เหี้ยมึงตัวอะไรเนี่ย อืมเกิดมาทำไมเคยถามตัวเองบ้างไหม
สวย คีบเข้าแล้วคีบเข้าแล้วกูกูไปจบแล้วกูไม่สนแล้วกูไปจบแล้ว
ไปกูไปกูไปกู
กูตีบ้านแล้วกูตีบ้านแล้ว
เฮ้ยโอ้ กระสุนเบี้ยวว่ะเพื่อนปั๊มปั๊มคิวปั๊มคิวก่อนใจเย็น
เดี๋ยวขออ้อยทีนึงก่อนขออ้อยมัดนึงก่อน
เข้าหัว
หลับไปแล้วมันไม่เกินมันไม่เกินเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าบอกไอ้เคนกลับบ้านอีกกู
เป่ง
เฮ้ยกลับไปกับพ่อวะ
ไอ้เหี้ยอย่าบอกกลับบ้าน มันไม่ได้ได้มันไม่ได้ได้เหรียญทองแล้วสกัดอ่ะมันตายเยอะเกินตามแผน และผม เอ็ม วี พี โอ้โหเหรียญเงิน ได้ดาวเดียวเฮ้ยผมตายห้าถ้าตายน้อยกว่าห้าเนี่ยโอกาสได้เหรียญทองน่าจะมี โอ้ สิบเอ็ดจุดสามสกัดสกัดอ่ะคือตอนแรกถ้าจบได้อะมันได้ เอ็ม วี พี แล้วมันได้เหรียญทองนะเว้ยเพราะมันตายไม่เยอะ แต่ผมดึงไงดึงไว้ก่อนอืมอันนี้เป็นแผนล่อซื้อ ประมาณนี้เลยครับ damage เยอะสุดในทีม damage สองแสนผมควรได้เหรียญทองป่าวะ จี เอ็ม โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าเป็นการเล่นให้ดูนะครับว่าเอลสูแผนนี้แม่งเก่งจริงนะครับยืนคนเดียวได้ถ้าเล่นเป็นซูมโคตรแรงยิงโคตรแรงนะครับ อ่ำแนะนำให้กดกับทีมนะ อืมจะได้มีตัวกันดีๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโชคคน